นี่ทุกคนมื้อนี้ป้าน้อยจะพามาเฮ็ดลาบกุ้งใส่เห็ดเฟืองสูตรเด็ดถ้าพร้อมไปเฮ็ดพร้อมกันเลย โดยวัตถุดิบที่เฮากะเกียมต้องมีกุ้งไส้แล้วก็ล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีเห็ดเฟืองเนาะซอยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กะเกียม หลังจากที่เราล้างกุ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเกียมหอมลาบ อ่าผักกับมันก็จะมีถั่วพูมักแตงเนาะ อ่า หลังจากที่เรากะเกียมวัตถุดิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามาเฮ็ดพร้อมกันเลย ต้มน้ำให้ฟดแล้ว นำเห็ดเฟืองที่เราเกียมไว้ต้มเลยเนาะทุกคน ต้มในในน้ำร้อนแบบเดือดเนาะเห็ดเฟืองเราจั่งแบบงามแบบสีสดหลังจากนั้นเราก็มาลวกกุ้งต่อเลยเนาะทุกคน ให้น้ำฟดๆแล้วก็ลวกลงเลยเนาะ ตัวนี้จะลวกแบบพอดีเนื้อกุ้งเราจั่งแบบอืมงามแล้วก็แบบ เป็นตาแซ่บเป็นตากินหั้นนะเนาะทุกคน อ่าหลังจากที่เรากะเกียมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลวกกุ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็เห็ดเฟืองเห็นบ่เห็ดเฟืองเขาจะเป็นตากินหลายเนาะทุกคน อ่าหลังจากที่เราลวกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อืมป้าน้อยจะเอาขนอใส่น้อยหนึ่งเนาะเพิ่มความนัวหลังจากนั้นก็แม่นเอาหอมบัวเนาะตัวนี้จะเป็นหอมบัวใหญ่เนาะหลังจากนั้นก็กระเทียมลง เอากระเทียมลงแล้วก็ตามด้วยมะเผ็ดผงเนาะทุกคน อ่าหลังจากมะเผ็ดผงใส่เรียบร้อยแล้วป้าน้อยใส่แป้งนัวเพื่อจะเพิ่มความนัว หลังจากนั้นตามด้วยนี่เลยน้ำปลาเนาะน้ำปลาใส่หน่อยหนึ่งเนาะทุกคนอืมก็จะเพิ่มรสชาติแบบจี๊ดจ๊าดเลยเนาะทุกคน หลังจากนั้นก็บีบมะนาวใส่เนาะทุกคน บีบมะนาวป้าน้อยใส่สองเปียงเนาะแล้วแต่ผู้ใดมักส้มเนาะทุกคน หลังจากบีบมะนาวไปที่เรียบร้อยแล้วป้าน้อยโรยด้วยอืมหอมบัวซอยเนาะทุกคน อืมถือว่าบ่ยากเลยเนาะทุกคนหลังจากนั้นก็คน อืมคนแล้วเป็นที่เรียบร้อยอืมเป็นตาแซ่บบ่ทุกคนหลังจากคนแล้ว อืมเป็นตาแซ่บหลายก็ข้าวคั่วโรยเนาะขั้นตอนสุดท้ายเอาข้าวคั่วโรยอืมป้าน้อยใส่แบบอยากหลายได้หน่อยหนึ่งตามด้วยปลาแดกสองหยดหนึ่งเนาะแล้วแต่ผู้ใดมักแบบอืมเป็นตากินบ่ทุกคน ลาบกุ้งใส่เห็ดเฟือง เป็นตาแซ่บหลายทุกคน ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อทุกคน สูตรแม่นบ่ยากเลย บ๊ายบาย